จุดเปลี่ยนแห่งโชคชะตาครั้งใหม่ของคุณจะเป็นเช่นไร ให้ไพ่นำทาง สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งสำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT สำหรับวันนี้จะมาในหัวข้อจุดเปลี่ยนแปลงในชะตาชีวิตครั้งใหม่ของคุณ โดยให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทวดาประจำตัวของคุณ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พลังงานของท่านที่เข้ามารับชม แจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม อาจจะหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้ว 1 เดือน 2 เดือน หรือ 1 ปี 2 ปีเมื่อคุณเห็นคลิปนี้ จะเป็นข้อความที่ส่งคืนโดยตรง สำหรับวันนี้หัวข้อสำคัญจากจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ จุดเปลี่ยนแปลงโชคชะตาครั้งใหม่ของคุณ จะเป็นเช่นไรให้ไพ่นำทาง ก่อนอื่นขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ สภาวะพลังงานภาพรวมของท่านที่เข้ามารับชม ตัวตนของคุณจิตวิญญาณ สถานการณ์ที่เผชิญอยู่การก้าวเข้าสู่ เส้นทางแห่งการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ พลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชมใบที่ 1 The Hermit ผู้มีสติปัญญาผู้มีแสงสว่างในตัวตน ผู้มีการปลีกตัวการทำสมาธิการฝึกจิตถือศีลภาวนา Eight of Pentacles ผู้มีความบากบั่น ขยันหมั่นเพียรผู้มีความวิริยะ อุตสาหะความมุ่งมั่นความพยายาม The Empress ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ความพร้อม ความพร้อมความสุขที่เติมเต็มในตัวตนพร้อมที่จะเผื่อแผ่นำทาง ให้กับผู้คนต่อไป2ถ้วยการเริ่มต้นการเติบโตการขยับขยายการเริ่มต้นสู่ความสุข การหลุดพ้นจากความทุกข์การก้าวสู่ความสุขความรัก ความสัมพันธ์ครั้งใหม่การเริ่มต้นเดินทางสู่ชะตาชีวิตครั้งใหม่ พลังงานตัวตนของคุณพลังงาน ค่อนข้างดีพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ พลังงานของ การยกระดับจิตวิญญาณการเริ่มต้นการเข้าสู่ความสุข การพบความรักครั้งใหม่ความรักในตัวตน การเห็นคุณค่าในตัวตนความรักในตัวตนแสงสว่าง แห่งเส้นทางการตื่นรู้จะนำทางสู่การเปลี่ยนแปลงการยกระดับจิตวิญญาณการละทิ้ง จากความทุกข์การจบสิ้นจากวิบากกรรมการหมดทุกข์หมดโศกการก้าวเข้าสู่ความสุขครั้งใหม่การรักตัวเองการเห็นคุณค่าในตัวเองการยกระดับจิตวิญญาณ การทำสมาธิการฝึกจิตถือศีลภาวนาการสวดมนต์ การค้นหาตัวตนการเดินทางเข้าสู่ภายในการทำกระบวนการ สู่จิตวิญญาณแสงสว่าง ภายในแสงสว่างที่จะนำทาง ตัวคุณสู่การเริ่มต้นใหม่สู่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ จิตวิญญาณของคุณ ตัวตนที่แท้จริงภายในจะเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ไม่ยอมแพ้ ผู้ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา มีความมุ่งมั่น มีความขยันหมั่นเพียร มีอุดมการณ์ มี passion ที่แรงกล้า มีพลังแห่งความรักในการทุ่มเท มีเป้าหมาย มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ในใจ ความพยายาม ความมุ่งมั่นจิตวิญญาณของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ความอดทน การเสียสละจะนำทางสู่ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สู่ความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ การนำทางด้วยจิตวิญญาณเก่าแก่ ตัวตนของคุณลูกรัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จิตวิญญาณของ The Hermit นักบวชฤาษีตัวตนจิตวิญญาณเก่าแก่ผู้มีการ เกิดมาแล้วหลายภพหลายชาติเพื่อสั่งสมบุญบารมี บุญบารมีแห่งแสงสว่างภายในการเดินทางเข้าสู่จิตวิญญาณ การทำสมาธิการฝึกจิตถือศีลภาวนาสติปัญญาความรู้ บุญบารมีที่จะนำทาง บวกกับความขยันหมั่นเพียรความเรีย อุตสาหะจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งของคุณจะนำทางสู่แสงสว่างครั้งใหม่ สู่การตื่นรู้ สู่ชีวิตใหม่การ ค้นพบตัวตนใหม่การรักในตัวเองการเริ่มต้นสู่ความสุขครั้งใหม่ ตัวตนที่แท้จริงของคุณการก้าวเข้าสู่แสงสว่าง แห่งการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณการก้าวเข้าสู่การยกระดับ จิตวิญญาณตัวตนสู่แสงสว่างภายในการเดินทาง ค้นหาแสงสว่างการนำทางสู่ความสุขที่แท้จริง พลังงานตัวตนของคุณที่สำคัญสำหรับวันนี้หัวข้อสำคัญให้ไพ่นำทาง จุดเปลี่ยนแปลงโชคชะตาชีวิตครั้งใหม่ของคุณจะเป็นเช่นไร ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ Higher Self เทวดาประจำตัวของคุณ เป็นข้อความสำคัญ จุดเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ของคุณ จะเป็นเช่นไรให้ไพ่นำทาง พลังงานตัวตนของคุณจิตวิญญาณของผู้มีบุญบารมีเก่าแก่ ผู้มีความมุ่งมั่นแข็งแกร่งอดทนพยายาม การนำทางสู่การก้าวเข้าสู่ เส้นทางแห่งการตื่นรู้จะนำทางสู่จุดเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่เช่นไร ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความ การเปลี่ยนแปลงโชคชะตาครั้งใหม่ของคุณจุดเปลี่ยนครั้งใหม่จุดเปลี่ยนที่เป็นราวกับปาฏิหาริย์จุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ จุดเปลี่ยนที่จะนำทางสู่ความสุขความมั่งคั่งความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์ในชีวิตและจิตวิญญาณจุดเปลี่ยน ที่เป็นปาฏิหาริย์แห่งแสงสว่างปาฏิหาริย์ครั้งใหม่จุดเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหญ่ของคุณ จุดเปลี่ยนแห่งวัฏจักรครั้งใหม่ The Tower การเปลี่ยนแปลงปาฏิหาริย์การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการพังการล้าง สิ่งเดิมเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่การจบสิ้นสิ่งเดิมเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่การพังการล้างการเคลียร์ การทำความสะอาดภายในจิตใจการยกระดับจิตวิญญาณ การก้าวเข้าสู่ ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ที่จะเป็นปาฏิหาริย์แห่งชีวิตปาฏิหาริย์ที่จะเปลี่ยนแปลง สู่จุดเปลี่ยนครั้งใหม่ของคุณจุดเปลี่ยนแปลงแห่งชะตา ชีวิตครั้งใหม่จุดเปลี่ยนที่จะนำทางสู่การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ บัลลังก์ที่เป็นจุดสูงสุดของตัวคุณบัลลังก์แห่งความสุขที่แท้จริง ความสุขความสงบความร่มเย็นความสำเร็จ การเฉลิมฉลองการได้รับความช่วยเหลือทีมงาน กัลยาณมิตรที่ดีชุมชนครอบครัวที่ดี สังคมที่ดีการนำทาง สู่ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ครอบครัวบุตรบริวาร ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ The Tower ปาฏิหาริย์ ที่จะนำทางสู่แสงสว่างสู่การเบิกบุญบารมีเก่า บุญบารมีเก่า The Hermit ที่สั่งสมมาการทำสมาธิการฝึกจิต ถือศีลภาวนาจะนำทางสู่การยกระดับจิตวิญญาณนำทางสู่การเริ่มต้นการปฏิบัติธรรมการสวดมนต์การถือศีลภาวนา การค้นหาแสงสว่างภายในตัวตนแสงสว่าง ครั้งใหม่แสงสว่างที่จะนำทางเปิดดวง เปิดทรัพย์ เปิดชีวิตใหม่เปิดแสงสว่างนำทางสู่การได้รับ โอกาสที่ดีข่าวดีการได้รับโชคลาภก้อนใหญ่หนึ่งเหรียญ โชคลาภความสุขความมั่งคั่งบุญบารมีโชคลาภของขวัญ จากจักรวาลที่จะมอบให้เป็นเงินก้อนใหญ่บ้านที่ดินที่อยู่อาศัย อสังหาริมทรัพย์ปัจจัยภายนอกครอบครัว บุตรบริวารครอบครัวทีมงานกัลยาณมิตรที่ดีความสุข ความเฉลิมฉลองจุดเปลี่ยนแห่งชีวิตครั้งใหม่ การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณบัลลังก์แห่งความสุข การหมดทุกข์หมดโศกการหลุดพ้นจากพลังงานด้านมืดการเข้าสู่ แสงสว่างครั้งใหม่จุดเปลี่ยนแห่งโชคชะตา จุดเปลี่ยนแห่งชีวิตครั้งใหม่ปาฏิหาริย์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ความสุข การเฉลิมฉลอง ความ มั่นคง ความบริบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภการเงิน ความมั่งคั่ง รากฐานชีวิตที่มั่นคง การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งตัวตน บัลลังก์แห่งความมั่งคั่ง ความรุ่งเรือง ความสุข ความบริบูรณ์ บัลลังก์ที่จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความมั่นคงในชีวิตและจิตวิญญาณ การจบสิ้นจากความทุกข์ สู่แสงสว่างแห่งความสุข สู่การตื่นรู้ ทางด้านจิตวิญญาณการเห็นตัวตนที่แท้จริง การรักในตัวเอง การเห็นคุณค่าในตัวตน การส่งพลังแห่งความรัก ที่เปี่ยมล้นเพื่อเผื่อแผ่นำทางให้กับผู้คนต่อไป สำหรับภารกิจครั้งใหม่ของคุณการนำทางการส่งพลังแห่งความรัก ภารกิจแห่งผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เมื่อคุณมีความบริบูรณ์ จนเปี่ยมล้นในตัวตนเพื่อเพียงพอที่จะเผื่อแผ่นำทางให้กับผู้คนอีกต่อไป จิตวิญญาณพลังงานที่สำคัญของคุณบุญบารมีเก่าสิ่งที่สั่งสมมา ของกับบุญบารมีเก่าสมบัติเก่าของคุณที่จะหวนคืนกลับมา ได้รับเป็นโชคลาภบุญบารมี บุญวาสนามรดกเงินก้อนใหญ่ ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่นำทางสู่การเปลี่ยนแปลง สู่การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่บัลลังก์แห่งความสุข ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในชีวิตและจิตวิญญาณ จุดเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ของคุณ บทสรุปส่งท้าย 5 ใบ คำแนะนำ คำนำทางจากจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ถึงคุณสำหรับการเปลี่ยนแปลง ชะตาชีวิตครั้งใหม่จุดเปลี่ยนแห่งโชคชะตาชีวิตครั้งใหม่ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ จะมีคำแนะนำส่งท้ายเช่นไร ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความ สามเหรียญการเปิดประตูบานใหม่เปิดประตูแห่งแสงสว่าง การเปิดประตูสู่ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ Eight of Swords กรงที่กักขังตัวตนหลุดควรการหลุดพ้น การหลุดพ้นจากด้านมืดภายในจิตใจ การเคลียร์ปมเคลียร์กรรม การจบสิ้นจากวิบากกรรม ความชั่วร้าย Eight of Cups การเริ่มต้นสู่ความสุขครั้งใหม่ชะตาชีวิตครั้งใหม่โอกาสที่ดี ความสุขที่จะเริ่มต้นขึ้นสู่ความสำเร็จ ความฝันครั้งใหม่ที่จะเป็นจริง Five of Swords 5 ดาบปัญหาวิบากกรรมบททดสอบ สิ่งที่เผชิญมาการเรียนรู้การเติบโตแข็งแกร่ง การได้รับความช่วยเหลือนำทางจะนำทางสุด การหลุดพ้นจากวิบากกรรมหลุดพ้นจากมรสุมชีวิต หลุดพ้นจากความทุกข์ด้านมืดสู่แสงสว่างครั้งใหม่ แสงสว่างแห่งการเปลี่ยนแปลงสู่ชีวิตใหม่การจบสิ้นจากวิบากกรรม การก้าวเข้าสู่แสงสว่างครั้งใหม่ The Star แสงสว่างดุจดวงดาวที่เปล่งประกาย ส่องแสงสว่างในยามค่ำคืนพลังแสงแห่งรัตติกาล พลังแสงแห่งตัวตนของคุณแสงสว่าง แสงแห่งความสุขความสำเร็จความสมหวังความมั่งคั่งความบริบูรณ์ สรุปภาพรวมส่งท้ายคำแนะนำจากจักรวาลจุดเปลี่ยนแปลงโชคชะตาชีวิตของคุณครั้งใหม่ การหลุดพ้นจากกรงที่กักขังตัวตนภายในความทุกข์ ปมกรรมที่อยู่ในใจการยึดติดพลังงานด้านลบความชั่วร้ายที่จะเคลียร์ล้างไป ด้วยบุญบารมีแห่งแสงสว่างการตื่นรู้การทำสมาธิ การฝึกจิตถือศีลภาวนาที่จะเคลียร์ล้างพลังงานด้านลบการหลุดพ้นจากกรงแห่งความทุกข์กรงแห่งความมืดการหลุดพ้นสู่แสงสว่าง หมดทุกข์หมดโศกการก้าวข้ามจากวิบากกรรม 5 ดาบปัญหาวิบากกรรมมรสุมชีวิตการหลุดพ้นการจบสิ้น การจบสิ้นจากวิบากกรรมความมืดความชั่วร้าย โชคชะตาแห่งความมืดมนโชคชะตาแห่งความชั่วร้าย ที่จะหมดไปเพื่อเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่โชคชะตาครั้งใหม่ การเปลี่ยนแปลงสู่ชีวิตใหม่ เปิดการเปิดประตูบานใหม่ ความสามารถฝีมือพรสวรรค์ วิเศษจะนำทางสู่การก้าวเข้าสู่การเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่ การหลุดพ้นจากกรงที่พันธนาการ การหลุดพ้น การจบสิ้นจากปัญหามรสุมชีวิต การก้าวเข้าสู่แสงสว่าง ครั้งใหม่ของคุณแสงสว่างของดวงดาว แสงสว่างแห่งความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง การได้รับการเยียวยา การฟื้น การตื่นจากชีวิตเดิม แห่งความทุกข์ การก้าวเข้าสู่ความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเกิดใหม่สู่แสงสว่างของดวงดาว ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ของคุณ ปาฏิหาริย์แห่งแสงสว่าง ปาฏิหาริย์แห่ง การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ จุดเปลี่ยนแปลง ชะตาชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ของคุณ สรุปภาพรวม จิตวิญญาณ แถวที่1จิตวิญญาณเก่าแก่ บุญบารมีที่สั่งสมมา Hermit จิตวิญญาณที่คุณสั่งสมมา หลายภพหลายชาติ จิตวิญญาณของ The Hermit ผู้มีความสามารถ พรสวรรค์สวัสดิ์พิเศษ มีความมุ่งมั่นความพยายาม จิตวิญญาณของนักสู้ที่จะเปิดประตูบานใหม่ เปิดประตูนำทาง สู่การได้รับโชคลาภบุญบารมี โชคลาภเงินก้อนใหญ่ มรดกอสังหาริมทรัพย์บุญบารมีเก่า จิตวิญญาณเก่าแก่ที่นำทางจะดึง ของเก่าสมบัติเก่าของคุณกลับมาบุญบารมี ผลบุญกุศลนำทางสู่ การได้รับโชคลาภเป็นเงินก้อนใหญ่สู่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ จุดเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ความมุ่งมั่นความพยายาม ความสามารถความไม่ยอมแพ้จิตใจที่แข็งแกร่ง การอดทนการเสียสละจะนำทางหลุดพ้น จากกรงหลุดพ้นจากความทุกข์ด้วยการไม่ย่อท้อความอดทน จะนำทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่การเปลี่ยนแปลงการพังการล้าง การจบสิ้นสิ่งเดิมเพื่อเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ ที่สวยงามการหลุดพ้นจากด้านมืดสู่แสงสว่าง แสงสว่างที่สวยงาม การหลุดพ้นจากปัญหาความทุกข์วิบากกรรม มรสุมชีวิตการก้าวข้ามจากบททดสอบ การจบสิ้นความทุกข์การได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ทีมงานกัลยาณมิตรที่ดี ครอบครัวที่ดีชุมชน สังคมที่ดีจะนำทาง สู่การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งความสุข ความสุขครั้งใหม่ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ที่จะเติมเต็มตัวตน เพื่อพร้อมที่จะเผื่อแผ่นำทางให้กับผู้คนต่อไปการเริ่มต้นสู่ความรัก ครั้งใหม่ความสุขความรักความรักที่เป็นความรักในตัวตน การเห็นคุณค่าในตัวตน การเห็นตัวตนที่แท้จริงภายใน การเห็นจิตวิญญาณภายในการนำทางสู่ความสุขครั้งใหม่ ความสุขที่แท้จริงความสุขแห่งการค้นหาตัวตน พลังแห่งความรักตัวตนภายในพลังแห่งความรัก ที่ยิ่งใหญ่การเห็นคุณค่าในจิตวิญญาณจะนำทางสู่แสงสว่าง ครั้งใหม่ The Star แสงสว่าง พลังแห่งรัตติกาลแสงสว่างที่จะนำทาง ส่องแสงสว่างให้กับผู้คนต่อไปแสงสว่างในยามค่ำคืน ของคุณแสงสว่างแห่งความสุขความสำเร็จ ความสมหวังแสงสว่างแห่งพลังแห่งศรัทธาและปาฏิหาริย์ แสงสว่างของคุณจะดุจดวงดาวที่ส่องแสงให้กับผู้คนที่หลงทาง ในค่ำคืนอันมืดมิดแห่งจิตวิญญาณแสงสว่างแห่งความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์สู่การเปลี่ยนแปลง ชะตาชีวิตครั้งใหม่ของคุณ Eight of Cups 10 ถ้วย 1 ถ้วยถึง 10 ถ้วยการเริ่มต้นสู่จุดเปลี่ยน ชะตาชีวิตครั้งใหม่สู่ 10 ถ้วยความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ การเริ่มต้นที่สวยงาม การเริ่มต้นสู่โอกาสที่ดี ข่าวดี การได้รับโชคลาภบุญบารมีความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ปัจจัยภายนอกที่จะมาเติมเต็มบ้านที่อยู่อาศัย ที่ดิน ครอบครัวบุตรบริวารการเงินการงานอาชีพความมั่นคง ปัจจัยภายนอกที่เป็นความมั่นคงในชีวิตที่จะมาเติมเต็มสู่การเริ่มต้นสู่ ชีวิตใหม่ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ จุดเปลี่ยนแปลงแห่งโชคชะตาชีวิตครั้งใหม่การก้าวเข้าสู่แสงสว่าง การก้าวเข้าสู่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ความรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ในชีวิตและจิตวิญญาณความสุขความบริบูรณ์ครอบครัว ที่เป็นสุขบุตรบริวารพลังแห่งความสุขที่เปี่ยมล้นในตัวตน ความสุขพลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่พลังแห่งบุญบารมี บุญบารมีเก่าแก่นำทางพลังแห่งศีลที่บริสุทธิ์ พลังแห่งแสงสว่างภายในการค้นหาตัวตน จิตวิญญาณแห่งสมาธิสติปัญญาจะนำทางสู่การเปลี่ยนแปลง ครั้งใหม่ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ไม่คาดฝันการได้รับโชคลาภบุญบารมีเงินก้อนใหญ่ การนำทางสู่แสงสว่างภายใน การค้นหาตัวตนที่แท้จริง การค้นพบตัวตนที่แท้จริง พลังแห่งความรักที่อยู่ในใจการนำทางสู่ การเริ่มต้นใหม่สู่พลังแห่งความสุข ความสุขความมั่นคง ความมั่งคั่งความบริบูรณ์พลังแห่งความ อุดมสมบูรณ์ที่อยู่ในตัวตน การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ บัลลังก์แห่งจิตวิญญาณแห่งความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ บุญบารมีที่ยิ่งใหญ่พลังแห่ง จิตวิญญาณของผู้ให้พลังแห่งความสุข ที่เปี่ยมล้นในตัวตนเพื่อเผื่อแผ่นำทางให้กับผู้คนต่อไป พลังแห่งผู้ให้สำหรับภารกิจครั้งต่อไป ภารกิจแห่งแสงสว่างพลังของนักรบแห่งแสงสว่าง Lightworker นักรบแห่งแสง The Healer ผู้ให้ผู้เยียวยา ผู้นำทางผู้ปลอบประโลม ผู้ให้คำปรึกษา ดุจแสงดาวในยามค่ำคืนแสงดาวแห่งบารมีของคุณ แสงดาวแห่งบุญบารมีพลังกุศล แสงดาวแห่งความสำเร็จ แสงดาวแห่งพลัง แห่งความสุขที่เปี่ยมล้นในตัวตนที่จะส่งแสงนำทาง ส่งแสงสว่างให้กับผู้คนที่เดินทางในความมืดในยามค่ำคืนแสงสว่าง ที่จะนำทางให้กับผู้คนในการหลุดพ้นจากความทุกข์ สู่แสงสว่าง สู่การตื่นรู้ สู่ตัวตนที่แท้จริง สู่ความสุขที่แท้จริงที่อยู่ภายใน การหลุดพ้นจากความทุกข์ การจบสิ้นวิบากกรรม การหลุดพ้นจากกรงที่กักขังตัวตนของคุณ เพื่อเข้าสู่แสงสว่างครั้งใหม่การตื่นรู้ การก้าวเข้าสู่เส้นทางจิตวิญญาณ จุดเปลี่ยนแห่งโชคชะตาชีวิตครั้งใหม่ของคุณ จุดเปลี่ยนแปลงการก้าวเข้าสู่ความสุข ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในชีวิตและจิตวิญญาณ ดุจแสงสว่างของดวงดาวที่เปล่งประกายในยามค่ำคืน เป็นพลังงานของตัวตนของคุณ ให้คุณได้รับพลังงานนี้ไว้เป็นพลังงานที่มหัศจรรย์ ฝากทิ้งท้ายสำหรับพลังงานของคุณการยกระดับจิตวิญญาณ จะต้องเริ่มต้นด้วยการดึงบุญบารมีเก่ากลับมา บุญบารมีเก่าด้วยการ คิดดีทำดีพูดดีประพฤติดีกายดีวาจาดีใจดี จะเป็นแสงสว่าง แสงสว่างที่จะส่องนำทาง สู่การปล่อยวาง การหลุดพ้น การไม่ยึดติด ส่งเป็นพลังงานบวก พลังงานแห่งการให้ พลังงานแห่งการทำสมาธิฝึกจิตถือศีลภาวนาการสวดมนต์ ปฏิบัติธรรมพลังงานบวกที่ส่งออกไป เป็นพลังงานแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่การให้ออกไปจะรับกลับมา เป็นพลังแห่งแสงสว่าง แสงสว่าง แห่งการตื่นรู้แสงสว่างที่อยู่ภายในจิตวิญญาณ แสงสว่างแห่งบุญบารมี ที่จะมาเติมเต็มแสงสว่างแห่งบุญกุศล ที่จะดึงดูดบุญบารมีเก่ากลับมาเป็นการได้รับการเติมเต็มทางด้านโชคลาภบุญบารมี ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์รากฐาน ชีวิตที่มั่นคงการหมดทุกข์หมดโศกการเติมเต็มตัวตนสู่ความสุข การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งดวงดาวความสุขที่เปี่ยมล้นในตัวตน ความสุขที่เจิดจรัสส่องแสงดุจดวงดาวในยามค่ำคืน จุดเปลี่ยนโชคชะตาที่ครั้งใหม่ของคุณจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ สู่การนำทางสู่แสงสว่าง แสงสว่างแห่งดวงดาว แสงสว่างแห่งความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ พลังงานที่มหัศจรรย์ของคุณ ให้คุณได้น้อมรับพลังงานนี้ไว้ พบกันอีกครั้งสำหรับคลิปถัดไปสำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT สำหรับวันนี้สวัสดีครับ